สวัสดีครับทุกคนเพื่อนๆ CRF นะฮะ 300L 250L ฮะที่มีปัญหาโช้คนะฮะนี่โช้คหลังผมเพิ่งแก้เสร็จไปแล้วนะฮะก็คงไม่ต้องถ่ายดูเพราะผมแก้ เคยถ่ายดูไปแล้วนะ มาถึงคราวโช้คหน้านะฮะ โช้คหน้า CRF L นะฮะมีสปริงข้างเดียวมีข้างขวานะฮะ แถบคันเร่งนี่สปริงคู่ตัวนะฮะ ถอดมาแล้วนะครับ แต่ละชิ้นนะฮะ มีการกระแทกนะฮะ ออกนะฮะนี่สปริงเดิมนะทุกคนเพื่อนๆนี่สปริงเดิม เป็นนี่นะฮะดู ถี่ยิบเลยฮะมันจะยันฮะ เอนดูโรนะฮะ สปริงจะไม่เท่ากันฮะดูนะฮะ ความห่างสปริงไม่เท่ากัน แต่ที่ผมจะใส่เข้าไปคือนี่นะฮะ สปริงรถสูตรนะฮะเบาฮะ ดูความห่างของสปริงฮะ ขนาดเท่ากันนะฮะ แต่ความกว้างของสปริงเนี่ยจะกว้างกว่ารถสูตรนะช่วงยุบจะมากขึ้นนะฮะ ผมก็จะใส่ แทนเข้าไปนะฮะ หายากนะฮะเพราะทำกัน อะไรมันเป็นอะไรมือสองจากญี่ปุ่นฮะจากแบบทีม Honda นะฮะทีมพาวา นี่ก็เป็นของพวกตระกูล Honda แต่ที่จริงมันก็เป็นคายาวะกับโชวะนั่นแหละครับ เพราะบริษัทใหญ่ๆมันก็ญี่ปุ่นก็มีโชวะกับคายาบะ ก็จะมาทำใส่ให้ลูกค้าคันนี้ 300L นะฮะมีปัญหาเรื่องโดด แล้วหน้าหลังสุด หลังนั้นแก้ไปแล้วฮะคันนี้น่าจะโดดเนินได้ฮะหน้าหลัง โช้คหลังที่โดดได้อย่างรถสูตรแน่นอนครับไม่ใช่เอนดูโรแล้วคันนี้ต่อไปเนี้ย300 คันนี้โดดได้อย่างรถสูตรนะ โดยเฉพาะโช้คหลังมั่นใจมาก เดี๋ยวจะ ทำการประกอบนะฮะแล้วก็จะให้ทุกคนดูนะ ก็ทำการประกอบโช้คไปเรียบร้อยแล้วฮะแต่ผมขออนุญาตไม่เปิดเผยข้อมูลและเทคนิคที่ใส่ให้นะครับ ประกอบไปแล้วนะฮะ ก็จะ บอกแขกก็เก่าเดี๋ยวจะลองใส่รถให้ดูนะครับ โอเคเดี๋ยวใส่เสร็จแล้วถ่ายดูอีกที นะครับเราทำการประกอบโช้คหน้าและโช้คหลังไปแล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะมาวัดให้ดูนะว่าส่วนสูงมันเพิ่มขึ้นแล้วนะกล้องตามมานะครับ ดูนะฮะ คันนี้นะฮะ จากเดิมมา6นิ้วนะฮะ ผมวัดไว้อยู่6นิ้วนะฮะ เดิมๆฮะไม่รู้ว่าต่ำมาเขามาจากไหนฮะ6นิ้วนะฮะ ตอนนี้มาเป็น8นิ้วฮะ ส่วนสูงของโช้คหน้ามาอีก2นิ้วนะฮะ ก็จะกดโชว์ให้ดูถ่ายด้านข้างครับถ่ายด้านข้าง นะฮะถ่ายด้านข้างนะฮะ เห็นไหมครับ ช่วงยุบมานะครับ นี่ตั้งรถตรงนะครับช่วงยุบมหาศาลแล้วนะครับ ช่วงยุบเนี่ยเทียบเท่าจะเท่ากับรถสูตรแล้วนะครับทุกคน นุ่มนะฮะ ให้เหมาะกับเอนดูโรนะโชคหน้าก็ยังไม่ใช่ว่าจะทำเหมือนรถสูตรทีเดียวนะเพราะว่าใช้ในการแข่งขันเอนดูโรนะ เจอข้ามขอนไม้ร่องน้ำหรือโขดหินไม้เนี่ย โชคหน้าต้องยุบไวหน่อยนะฮะไม่เหมือนรถสูตรฮะ แต่ข้างหลังนี่ผมเนี่ย ให้โดด ร่องน้ำขาดกระแทกขอนไม้หรือว่าโดดเนินได้นะครับ เจ้าของต้องการโดดเนินฮะ อันนี้มั่นใจมากครับ โชคหลังเนี่ยสามารถโดดเนินได้นะฮะคันนี้สามารถโดดเนินได้อย่างโมโตคอร์สซูเปอร์คอร์สครับ ต่อทำโชคกับ TONG ไชโยได้นะครับที่กิจไพศาลเพจ TONG ไชโยนะฮะ ไม่แพงครับข้างหลัง 1,300 ข้างหน้า 2,000 กว่าบาท เรียบร้อยทั้งน้ำมันโชคทั้งสปริงทั้งทุกอย่างครับทำกันเองขอบคุณครับ